มาครับพามาชมสวนเนคทารีน่าครับผม นี่ครับโอ้ดกมากครับ ดูครับ ดกแค่ไหนดูครับผม นี่ฮะ พาเดินชมโอ้นี่ฮะดู ลูกใหญ่มากครับ อย่างดก ดูครับผมนี่ดกแค่ไหน นี่ครับ พาเดินชมสวน นี่ฮะเนคทารีน่าหรือเนคทารีนนั่นเองครับผมตระกูลลูกท้อลูกพีชนั่นเอง นี่ครับดูครับดกจริงครับ เดี๋ยวพามาเบิ่งต้น มีต้น มีต้นแอปเปิลด้วยครับผม นี่ นี่ฮะแอปเปิลแอปเปิล นี่ฮะเห็นไหมแอปเปิลมีลงเหลือครับ นี่ครับแอปเปิลแอปเปิล นี่เห็นไหมครับนี่ แอปเปิลนั่นเอง ผลไม้เยอะแยะครับผมที่นี่ครับผมนี่ ดูป๊าด ดกมาก อู้เป็นไงครับ ดกจริงครับ อืม ดกมากๆ พามาชมครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์นะครับ มากดไลค์ถือใจกดแชร์ไป